อาจารย์มาถึงอาชีพที่ 92 กันนะจ๊ะอาชีพที่ 92 คืออาชีพอะไรอาชีพที่ 92 คืออาชีพที่คุณสามารถที่ทำได้นะครับผมคือการทำความสะอาดพรมเนี่ยแหละครับผมพรมที่วางกับพื้นบนพื้นห้องห้องนอนห้องทุกห้องนะครับผมคุณมีความรู้ด้านพรมเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดในสังคมนี้ได้นะครับผม อันนี้เป็นอาชีพเสริมหนึ่งนะครับที่คุณน่าสนใจนะครับคือการดูดฝุ่นพรมนะครับการทำความสะอาดพรมนะครับการล้างฝุ่นพรมนะครับผมถ้าคุณเป็น professional ด้านนี้นะครับผมคุณสามารถที่จะหารายได้เสริมได้จากมันนะครับผมและคุณก็อาจจะเป็นอาชีพหลักของคุณได้ในอนาคตด้วยนะครับผมอันนี้เป็นอาชีพสำคัญนะครับผมและการเพิ่มเติมของ ทำความสะอาดพรมก็ทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดผ้าม่านทำความสะอาดจุดซอกหลืบที่เล็กนะครับผมอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้คุณพัฒนาต่อยอดในธุรกิจการงานของคุณได้นะครับ โอเคจ้ามาถึงอาชีพที่ 92กันนะจ๊ะเฮ้ยทำไม92วะ งงๆเว้ย โอเค อาชีพที่ 92 นะครับคืออาชีพอะไรอาชีพที่คุณอาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็ได้นะครับมันคือการทำ share referral link นะครับผมคือ จะบอกเป็นลูกโซ่ก็อาจจะพูดได้เต็มปากอาจจะไม่ได้ถูกขนาดนั้นก็ได้ครับผมมันคือการอะไรมันคือการที่เราชวนเขามานะครับผมมากดของเรานะครับผมยิ่งเขากดมากเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งได้เงินมากเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับว่า เขาเข้ามาในลิงก์เรานะครับผมเขาเข้ามากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเสียอะไรไหมนะมันจะไม่เสียอะไรนะครับผมมันคือเหมือนกับเป็นฐานข้อมูลที่ไปอยู่ในเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเขาจะได้เก็บข้อมูลนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนฐานข้อมูลว่าเฮ้ยเขามียอดเข้ามารับชมเท่านี้นะเหมือนกับการที่เรียกว่าหน้าม้าอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมมันคือ referral link นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย referral link อย่างละเอียดอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้นะครับผม โอเคครับมาดูที่คลิปต่อไปดีกว่านะจ๊ะ แน่นอนว่าอาชีพที่ 93 มันเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับ Instagram นะครับ ปัจจุบันนี้โซเชียลมันมีมากมายหลากหลายที่ผมพูดแล้วพูดอาจจะพูดได้หมดก็ได้นะครับผมบางทีผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเข้าใจโซเชียลได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับผมปัจจุบันนี้การทำ marketing ออนไลน์ค่อนข้างที่จะกว้างเขา กว้างโกขวางต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับผมอาจจะติดอ่างไปบ้างนะครับผมมีอะไรบ้าง Facebook ที่เราเห็นนะครับในประเทศโซนเอเชีย ก็จะมีไป่ตู้มี หลากหลายครับผม เอาของโซนยุโรปก่อนแล้วกัน Facebook Instagram TikTok นี่เป็นของจีนนะครับผม แล้วก็Twitter นะครับผม มีอีกหลากหลายมากเลยครับผมที่ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับผม และถ้าเราสามารถที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของมันได้นะครับผม หรือสามารถที่จะเพิ่ม rate การติดตามของเราได้นะครับผม ก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาใน Instagram เราได้ Twitter เราได้ หรือว่าFacebook TikTok เราได้นะครับผม คือถ้ามีคนสนใจมีคนติดตามเรานะครับผมก็นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เขาจะเข้ามาและติดตามเรา และมีคนเป็นสปอนเซอร์เรานะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเราได้นะครับผม แล้วมาถึงอาชีพที่ 94 นะครับผมอาชีพที่ 94 คืออะไรการขายเรือนร่างครับผม อาจจะดูฟังดูไม่ดีนะครับผมแต่ไม่ใช่ในความคิดนั้นนะครับมันคือการขายนิ้วมือแขนขานะครับผมถ้าคุณมีมือที่สวยเรียวสวยนะครับผมหรือว่าแขนขาที่สวยนะครับหรือต้นคอที่สวยนะคุณสามารถที่จะ เอามาขายได้ถ่ายรูปมันครับผมแล้วเอามาขาย แล้วคนก็จะเอาไปใช้ในหลายๆกรณีครับผมเช่นเครื่องสำอางนะครับผม เป็นการ อาจจะใช้กับ โฆษณาบางโฆษณานะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คุณสามารถที่จะขายได้นะครับผมและเป็นส่วนหนึ่งที่คุณสามารถที่จะทำได้ทันทีเลยนะครับผมเพราะคุณมีมือมีขานะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีในส่วนนั้นนะครับผมต้องขออภัยด้วยแต่คุณสามารถที่จะ พัฒนาส่วนอื่นของคุณได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ ทำอาชีพเสริมอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ไม่ดราม่านะครับผมอย่าดราม่ากับผมนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะหารายได้เสริมให้กับทุกคนจริงๆนะครับผมพยายามหารายได้เสริมและอาชีพเสริมต่างๆที่สามารถที่จะทำได้หมดทุกๆกรณีนะครับผมบางกรณีอาจจะยากไปบางกรณีอาจจะ ง่ายนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอาชีพที่เหมาะสมกับทุกคนเหมือนกันนะครับผม อยากจะให้เข้าใจด้วยนะครับ มาถึงอาชีพต่อไปดีกว่าครับ เราจะมาถึงอาชีพที่95เราใกล้จะถึง100อาชีพเสริมแล้วนะจ๊ะถือเป็นอะไรที่ผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้รับชมรับฟังกันมาถึงกันตอนนี้นะครับผมอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆไปบ้างนะครับผมอาจจะพูดได้ไม่สะดวกสบายบ้างนะครับเป็นบางครั้งเพราะว่าบางอาชีพนั้นผมก็ยังไม่ได้สามารถที่จะลงมือทำอย่างเต็มร้อยนะครับผมแต่บางอาชีพก็ได้ลงมือทำแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะ ทำ reference นะครับผมเป็นคลิปออกมาให้ดูอีกเป็น ให้ดูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคุณจะได้สามารถลงมือทำได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับผมแล้วว่ามีคนทำให้คุณดูแล้วคุณแค่ทำตามหรือว่าคุณทำให้ดีกว่าผมเท่านั้นเองนะครับผมอีกอาชีพหนึ่งนะครับเป็นอาชีพที่95นะครับคือการเริ่มต้นทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับผมหรือการขายของนะครับแค่คุณขายของเนี่ยคุณก็ขายได้เงินแล้วครับผมกับ Wix นะครับผมเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เริ่มออกมาใหม่ตั้งแต่ปีของ 2019 นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ และเริ่มจะมาดังในช่วงนี้แล้วนะครับผมคือคุณสามารถที่จะขายสินค้าผ่านไอ้พวกนี้ได้เพราะว่ามันมีอัลกอริทึมนะครับในการตะกร้าการชำระเงินแล้วก็รูปแบบการ ที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมแค่คุณเข้าไปสมัครนะครับผมแล้วก็ทำตามมันนะครับผมคุณก็สามารถที่จะลงสินค้าขายได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเว็บไซต์คุณคุณก็ต้องเสียเงินให้กับ Wix เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเว็บไซต์ Wix ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็น หลังจาก100อาชีพผมจะเริ่ม Wix ให้คุณดูเลยแล้วกันเพราะว่าคุณจะได้เห็นว่า วิธีการทำทำยังไงนะครับผมแล้วก็มีวิธีการทำง่ายขนาดไหนนะครับ เอาละครับผมมาถึงอาชีพที่96กันนะครับผมคือการออกแบบแชทบอทนะครับผมก็คือแบบว่าอะไรคือมันมีแน่นอนแหละครับว่าการที่เราเข้าไปใน Facebook Instagram หรือว่าเข้าไปใน LINE นะครับผม เราไปเจอกับคนนะครับผมที่แบบว่าตอบคำถามไม่รู้เรื่องนะครับผมหรือว่าตอบคำมีการตั้งขึ้นมาอยู่ๆเด้งขึ้นมานะครับว่าต้องการอะไรบ้างกดยังไงบ้างอันนี้มันคือแชทบอทนะครับผมคือบอทอัตโนมัตินะครับผมแบบว่าตั้งไว้ว่าถ้ามีคนเข้ามาในเพจเนี่ยก็จะมีข้อความเด้งขึ้นนะครับแล้วก็มีข้อความให้เลือกนะครับว่าหนึ่งคุณต้องการสินค้าแบบไหนคุณดูราคาคุณยังไงยังไงนะครับผมก็สามารถที่จะตัดจบ การขายได้เลยนะครับผมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะผมว่าเพราะว่า ทำแชทบอทไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมมันเป็นรูปแบบที่เอามาใส่ใน Facebook ได้เลยทันทีนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรขั้นตอนที่ยุ่งยากจนเกินไปเดี๋ยวผมจะสอนการทำแชทบอทให้คุณดูนะครับผมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้เสร็จในคลิปคลิปเดียวได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะดูน่าเบื่อจนเกินไปนะต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วมาถึงอาชีพที่97กันนะครับผม Quora นะครับผมอันนี้ดูจากในพันทิปนะครับผมมันคือ question and answer นะครับผมแนวถามตอบนะครับคือคุณมีความสามารถด้านไหนนะคุณก็ไปสามารถไปตอบด้านนั้นได้นะครับผมแล้วก็อีกเป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับที่คุณสามารถไปดูข้อมูลนะครับผมเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคือถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองตันนะครับผมหรือว่าเฮ้ยเราทำอะไรต่อไม่ถูกว่ะเราชีวิตเราทำอะไรต่อไม่ค่อยได้แล้วเราไม่รู้ทำอะไรต่อดีเนี่ยเราก็เข้าไปในเว็บไซต์นี้ได้นะครับเราไปถามตอบนะครับผม มันสามารถที่จะได้คำตอบหรืออาจจะไม่ได้คำตอบที่คุณถูกใจได้นะครับแต่คุณอาจจะหาคำถามที่คุณถูกใจได้นะครับบางครั้งเนี่ย คำตอบของคำถามเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับผมอาจจะเป็นคำถามก็ได้นะครับผมที่ทำให้คุณถูกใจอันนี้เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผม เอาละครับผมมาถึงอาชีพที่98กันนะครับผมอาชีพที่98คืออะไรการช้อปปิ้งออนไลน์ครับผมเฮ้ยหลายคนงงว่าเฮ้ยช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอาชีพเสริมได้ยังไง เมื่อคุณลองคิดดูนะครับผมปัจจุบันนี้เนี่ยการที่เราซื้อสินค้าเนี่ยนะครับผมสินค้าบริการเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องไปเดินทางใช่ไหมครับผมถ้าคุณไม่ต้องเดินทางนะแล้วคุณสามารถที่จะสามารถสั่งซื้อสินค้าได้คุณไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเลยแล้วคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ แล้วราคาถูกลงคุณจะเอาไหมครับ นั่นแหละครับผมมันคือการประหยัดอย่างหนึ่งนะครับและเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งที่ดีเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะคุณสามารถสั่งสินค้าปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าถ้าคุณเดินทางไปเนี่ยคุณจะเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่หรือเสียค่ารถเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าคุณสั่งมาเนี่ยคุณเสียค่าจัดส่งเท่าไหร่แล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะครับผมว่า balance ของเงินเนี่ยเท่าไหร่หรือความสมดุลของเงินเนี่ยเท่าไหร่แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันจะประหยัดลงขนาดไหนนะครับแล้วเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่เก็บเงินออมของคุณได้นะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสอนเรื่องการเก็บเงินออมแล้วกันในรูปแบบของ หลายๆประเทศ และนี่คืออันที่ 99 นะครับ คือการลงทุนแห่งอนาคต invest in the future of finance นะครับผม คืออะไรครับ มันคือการที่เราลงไปในเว็บไซต์ BNK นะครับผม Future นะครับผม คือการ ปัจจุบันนี้เนี่ยการลงทุนในสตาร์ทอัพนะครับผมค่อนข้างเยอะมากนะครับผมอย่าง Airbnb ที่เกิดโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาไปลงทุนในพวกเว็บไซต์พวกนี้นะครับแล้วเขาได้การระดมทุนที่ค่อนข้างมากแล้วก็สามารถเปิดเป็นบริษัทขนาดยักษ์ใหญ่ของโลกได้และปัจจุบันนี้ก็เป็นคนที่ มี ห้องเช่านะครับผมห้องเนี่ยมากกว่า 70,000 ห้องนะครับผมในทั่วประเทศทั่วโลกนะครับผม และนี่คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งครับผมคือเว็บไซต์ในการระดมทุนนะครับผมคือการบริจาคการที่สามารถที่จะ ได้รับการสนับสนุนคือคุณต้องมีไอเดียที่ดีนะครับผมหรือว่าไอเดียคุณอาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็ได้ครับแต่คุณสามารถลงมือทำได้นะครับผมคุณก็ลองลงไปดูเลยครับผมว่าคุณจะได้รับการ อนุมัติไหมนะครับผมและนี่คือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับของคนไทยนะครับที่คิดว่าตัวเองไม่มีทุนนะครับผมเฮ้ยทำไมกูไม่มีทุนกูทำอะไรไม่ได้กูแบบกูกระจอกกูจนไม่เกี่ยวครับผมอันนี้ คุณสามารถลงมือได้เลยนะครับผม Airbnb หรือเว็บไซต์ที่ ทำเกี่ยวกับการ เช่าที่พักนะครับผมหรือเช่าที่พักอาศัยนะครับผม เขาไม่มีทุนเริ่มต้นเท่าไหร่เลยนะครับผมแต่เขาสามารถสร้างตัวจนปัจจุบันนี้เป็นระดับพันล้านหมื่นล้านแล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณก็ทำได้ครับผมเพียงแค่คุณลงมือทำเท่านั้นเอง และสุดท้ายอาชีพที่100นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมทุกคนที่เข้ามาติดตามผมนะครับผมในทุกๆครั้งนะครับผมอยากจะบอกเสมอว่าถ้าคุณพร้อมนะครับหรือคุณไม่พร้อมนะครับผม คุณตัดพวกนี้ทิ้งไปเลยครับผม เลิกคิดมันถึงมันครับผมคุณคิดอย่างเดียวเลยครับว่าคุณจะหาเงินเพื่อช่วยตัวเองช่วยลูกหลานช่วยตัวของคุณช่วยพ่อแม่คุณช่วย เมียคุณช่วยตัวของคุณเองเนี่ยยังไงนะครับผมถ้าคุณจะมองแค่เพียงว่าคุณไม่พร้อมนะครับคุณทำไม่ได้คุณกระจอกนะครับผมคุณจะกระจอกไปตลอดชีวิตครับผมแต่นี่คืออาชีพที่ เสริมร้อยอาชีพที่ผมพยายามหามานะครับผมแล้วก็ดูจากทุกเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็ประยุกต์กับความรู้ที่ผมได้รับได้เรียนรู้มาแล้วก็จากเพื่อนๆฝูงๆที่ผม มีความรู้ด้านพวกนี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์พันทิปด้วยนะครับผมที่ได้นำเอาร้อยอาชีพเสริมมาผมประยุกต์ออกมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับผม อย่างน้อยทุกคนมีอาชีพเสริมนะครับผมมันดีกว่าการที่เราจะอยู่เฉยๆอยู่เปล่าๆนะครับมีโทรศัพท์มือถือเครื่องละหมื่นสองหมื่นนะครับผมคุณสามารถทำอาชีพเสริมได้อยู่แล้วนะครับผมมีโทรศัพท์ 5-6 พันนะครับคุณก็สามารถทำอาชีพเสริมได้ครับผม คุณไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับผมคุณก็สามารถทำอาชีพเสริมได้เพียงแค่คุณไปที่ ไลบรารีของจังหวัดนะครับผมหรือก็คือหอสมุดจังหวัดนะครับผมก็ไปขอยืมใช้ คอมพิวเตอร์ของเขาก่อนได้นะครับผมถ้าคุณไม่ลงมือทำนะครับไม่มีอะไรสำเร็จแน่นอนครับผมคุณแค่ต้องเริ่มลงมือทำครับผม แล้วก็อาชีพที่100นะครับคืออาชีพอะไรคือการขายหนังสือครับผมคือตอนปัจจุบันนี้โรงพิมพ์จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมคุณแค่ไปทำหนังสือมาเล่มนึง ทำตัวเองให้ดูโดดเด่น แล้วก็พิมพ์หนังสือขายเลยครับผม อาจจะดูมันเป็นความฝันที่เว่นเวอร์จนเกินไปนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณเริ่มลงมือทำแล้วตั้งแต่ตอนนี้คุณสามารถที่จะทำได้ครับผมและอนาคตคุณก็สามารถที่เป็นเศรษฐีได้คุณลองคิดดูง่ายๆนะครับผมถ้าคุณผลิตหนังสือนะครับเล่มหนึ่งนะครับ ราคา100บาทนะครับผมคุณสามารถขายได้ราคา200บาทเนี่ยคุณได้กำไร100แล้วถูกไหมครับ ถ้าคุณได้กำไร100เนี่ยคุณขายได้ล้านเล่มเนี่ยหรือเอาง่ายๆครับขายได้แค่หมื่นเล่มเอาแค่หมื่นเล่มพอครับ คุณได้เท่าไหร่แล้วครับผม คุณได้1ล้านแล้วนะครับ ทุกครั้งผมอยากให้คุณคิดว่า ตัวเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดครับผม แต่อยู่ที่ว่าคุณพร้อมและคุณพร้อมที่ใจนะครับผม ใจของคุณพร้อมพอหรือยังถ้าใจของคุณพร้อมพอแล้ว คุณลงมือทำครับผม ผมเอาใจช่วยนะครับ ผมป้อมนะครับ ไว้เจอกันใหม่จ้า เดี๋ยวผมจะเจาะลึกแต่ละอาชีพให้คุณได้รับรู้ได้รับทราบนะครับผม ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ